สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการใช้สีกับตัว Design System นะครับซึ่งเป็น2อย่างนะครับที่มือใหม่นะครับค่อนข้างที่จะกังวลมากนะครับว่าเอ้ยเราจะใช้สียังไงใช้สีดีแล้วไหม นะครับแล้วก็ในส่วนของ Design System นะครับทำเมื่อไหร่ทำยังไงนะครับผม จำเป็นต้องทำหรือเปล่า นะครับผมอยากจะบอกว่าสำหรับมือใหม่นะครับให้ทำการแบบฝึกออกแบบไปเลย นะครับฝึกแบบที่ไม่รู้ไปก่อนก็ได้นะครับพอเราเริ่มชำนาญแล้วนะครับเราค่อยๆศึกษาการดีไซน์อย่างเป็นระบบขึ้นมาก็ได้นะครับหรือว่าเราจะศึกษาจากเป็นระบบ แล้วก็ไปฝึกออกแบบก็ได้แบบไหนก็ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะสุดท้ายปลายทางแล้วนะครับทุกอย่างจะต้อง ทำงานให้เป็นระบบหรือว่าให้มันถูกต้องนั่นเอง นะครับผมดังนั้นนะครับ ในการออกแบบจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันตายตัวเลยนะครับสมัยก่อนตอนที่เราเริ่มออกแบบกันมันมี Design System หรือเปล่ามันก็ไม่ได้มีนะครับถูกไหมเราก็ยังทำกันได้นะครับแต่ทีนี้ เวลาที่มันผ่านไปนะครับผมซอฟต์แวร์หรือว่าตัว Product มีขนาดใหญ่ขึ้นมีการทำงานร่วมกันมันจึงใช้ Design System เข้ามา ให้ทุกคนนะครับ สามารถจะทำงานหรือว่าอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเอง นะครับดังนั้นก็อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรมันเยอะนะครับถ้าในองค์กรเราหน่วยงานของเราซอฟต์แวร์มันไม่ได้มีขนาดใหญ่มากๆนะครับเราจะไม่ต้องทำเต็มระบบแบบนั้นก็ได้นะครับอ่ะ เรามาเริ่มต้นในเรื่องของสีกันดีกว่า นะครับ เราจะพูดถึงในส่วนของ Mobile App นะครับผมกดเฟรมขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เอาเป็น iPhone 13 mini นะครับ เวลาที่เราออกแบบนะครับในส่วนของตัวที่เป็น Mobile Application นะครับ สิ่งที่เราจะใช้สีกับมันมีอะไรบ้างครับก็คือพวก Component ต่างๆถูกไหม Component ก็มีพวกปุ่มพวกสวิตช์พวก Accordion พวกแท็บพวกนู่นนี่ต่างๆนะครับเราใช้สีกับมันพวกนั้นนะครับทีนี้ในส่วนอื่นๆประกอบมีอะไรบ้างล่ะอย่างเช่น นะครับกราฟิกมันก็จะเป็นรูปภาพเป็น Illustrator หรือเป็น Vector ถูกไหมดังนั้นนะครับส่วนนี้เราก็ไม่ได้เป็นคนออกแบบนะครับต่อมาเรื่องของ text สมมติ text นะครับ มันจะมี header ถูกไหม ก็เป็น text ที่มีขนาดใหญ่หน่อย นะครับผม ฟอนต์หนานิดนึง ทีนี้เนี่ย ในส่วนของตัว text ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราทำงาน เราได้สี CI ลูกค้ามานะครับสี CI ลูกค้ามาตัวหนึ่ง ลูกค้าบอกว่าโอเคสี CI ของเขานะครับจะเป็น สี สีชมพูแล้วกันนะสีชมพูสีชมพู สีชมพูประมาณนี้ โอเค ชมพูนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เรา ทำงานนะครับเราอย่าทำบนแคนวาสแบบนี้นะ ให้เราทำเฟรมเข้าไปตัวหนึ่ง เราจะได้เห็นว่าเวลาที่มันอยู่บน ในส่วนของตัวที่เป็น background จริงแหละนะครับสีมันจะเป็นยังไงนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับซึ่งสี header นะครับเราจะไม่ได้ใช้สี หลักของเราถูกไหม แบบนี้ ไม่ใช่นะครับผม สี header ส่วนใหญ่แล้วนะก็เป็นสีดำนี่แหละ นะครับ สีดำแบบนี้นะครับดังนั้นนะครับเวลาที่เราดีไซน์นะครับนอกจากสีหลักแล้วนะครับจะต้องมีสี เทาอีกสีหนึ่ง นะครับ สีเทาอีกสีหนึ่ง ซึ่ง สีเทาตัวนี้นะครับ ผมก็ จิ้มที่ ตัว property ขวามือนะครับส่วนของ fill ขึ้นมา เห็นไหมเทาที่มันเป็นเพียวเทาแบบนี้เห็นปะ นะครับแต่เราเพิ่มกิมมิคมาไปหน่อย นะครับ เราไปดูสีหลักมา เทาเราถีเทามาแบบนี้เห็นไหม ให้เทาแล้วมันดูมีอมตัวสีหลักของเราอยู่ด้วย นะครับผมประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัว สีในส่วนของตัวที่เป็นสีพวก header ตัวนี้ครับมันก็จะเป็นสีเทานี่แหละแต่เป็นเทาที่อยู่ในส่วนของตัวที่เป็นสีเข้มนะครับหรือว่า dark นะครับผมประมาณนี้ ถูกไหมเวลาเราปรับนะเราจะปรับที่ในส่วนของโหมด HSB นะครับเราจะไม่ปรับตัว Hex นะเห็นไหม เพราะถ้าปรับ Hex เนี่ยเราไม่รู้ว่า hue หรือว่าสีมันคือสีอะไร ให้เราปรับที่ HSB หรือ HSL แบบนี้ นะครับ โอเค H คือค่าสีของเราคือ317ถูกไหม นะครับ317ของเราถ้าเราปรับตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือข้างบนนี่คือ H นะครับ ส่วนในส่วนของตัวที่เป็นsaturation ก็คือตัวนี้นะครับ ความเข้มความจางของสีนะครับความสว่างความมืดประมาณแบบนี้ นะครับ โอเคอ่ะผมไปดูสีตัวนี้มานะครับ ซึ่งผมจะให้ในส่วนของตัวที่เป็นสีเข้มนะครับมันลงมาด้านล่างถูกไหม ลงมาลงมาลงมา ประมาณนี้ อาจจะ saturation มานิดนึงนะครับผมแล้วก็ปรับลงมาอีก เห็นไหมครับว่าผมไม่ได้ไปยุ่งค่าฮิวเลย นะครับ โอเค แบบนี้ นะครับเราก็จะได้ สี header ผมก็จะสีได้เป็นสีเทานี่แหละถูกไหม ใช้สีนี้เลยถ้าเรามีในส่วนของสีรองล่ะ นะครับ สีรองอาจจะเป็นพวก sub header นะครับ เป็นสีรองล่ะ นะครับเราอาจจะแบ่งสีเทา มันเป็นเฉดถูกไหมครับ โอเค ก็ ปรับ ให้มันสว่างขึ้นมานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างดูคร่าวๆนะครับ บางทีเราอาจจะใช้ในส่วนของพวกที่เป็น เครื่องมือ ในการทำพวก color change หรือว่าตัว ค่าทิวต่างๆนะครับ เราใช้อันนี้ก็ได้นะครับผมโอเค ผมใช้เป็นสีนี้ เราก็ได้สีรองแล้ว นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยไอ้สีหลักนี่มันใช้กับอะไรบ้างล่ะ นะครับ ก็ใช้กับปุ่มถูกไหม ใช้กับปุ่ม ถูกปะครับ ใช้กับปุ่ม ใช้กับพวกที่มันเป็นพวกกิมมิคต่างๆ นู่นนี่นั่นนะครับ นะครับผมสมมติผมมี text box text ตัวหนึ่ง ผมใช้ plugin นะครับ Lorem ในการ gen text ขึ้นมา สัก paragraph หนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เราก็จะได้ ตัว text สมมติตัวนี้มันมีรูปภาพนะครับ ผมก็ขอใช้เป็น plugin ตัวหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ โอเค เราก็จะเห็นว่านะครับ ในส่วนของพวกที่เป็นพวกสี สีตัวนี้นะครับ สีจิ้มสีด้วยอย่าลืม โอเค นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของพวกที่เป็น ค่าสีต่างๆนะครับ เราจะใช้สีอยู่ประมาณแบบนี้ นะครับ ไม่ได้แล้วเราอีกปัญหาหนึ่งคือ นะครับ ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะให้ สีในส่วนของ background ของแอปของเราเนี่ยมันเป็นสีแบบเทาๆอ่ะ นะครับเอาผมดูไม่เขียนมาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ผมเว้นช่องไว้นะเผื่อมีการเติมพวกค่าสีนะ เราจะเติมค่าเฉดสีสักประมาณ7เฉด8เฉดก็ได้นะครับโอเคผมก็ปรับ ตอนนี้ก็ต้องขึ้นไปข้างบนถูกไหม โอเคสีประมาณนี้นะครับ จิ้มไป นะครับ เวลาที่ในส่วนของพวกนี้ครับ ก็จะมีการใส่ fill สี ถูกไหมที่เป็นสีขาวนะครับผมประมาณแบบนี้ เป็นต้นนะอันนี้แบบทำให้ดูเร็วๆนะครับผม อันนี้ก็คือตัวอย่างเบื้องต้นของการใช้สีนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของปุ่มนะครับ มันจะมีพวก state ถูกไหม ถ้า mobile app ก็จะมีnormal มี select นะครับ มี disable เราก็ ทำง่ายๆนะครับผม ใช้วิธีเช็คง่ายๆนะครับ ผมสร้างส่วนของสี่เหลี่ยมขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ดูสีมา ตัวนี้เป็น state default ก่อนนะครับ โอเค แบบนี้นะ เราต้องใช้ frame นะครับ ในการ test นะ test ตัว color ที่มันเป็น contrast นะครับ เราต้องใช้ frame นะครับ เพราะ plugin มันต้องใช้ frame ในการเช็คนะครับ เพราะมันจะเช็คตัว contrast contrast คือตัวที่อยู่ ด้านบนนะครับ หรือว่า text แล้วอยู่บน background เนี่ย มันจะชัดไม่ชัด contrast ดีไม่ดีนะครับ จะใช้ frame นะครับ โอเค เราก็จะดูนะครับว่าเฮ้ยในส่วนของตัวที่เป็นตัวปุ่มของเรานะครับ สี มันจมไหมมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ใช้ plugin ที่ชื่อว่า A11Y นะครับ A11Y หรือว่าขัดพวกที่เป็น color contrast ในการเช็คนะครับผม โอเค เรียบร้อย พอเราก็คลิกที่ object ของเรานะครับ กดปุ่มเช็ค เขาบอกว่า เฮ้ย มัน error นะ เพราะว่าสีของคุณเนี่ยนะครับ ไม่ถูกมาตรฐานคือ ฟอนต์ที่มันมี ขนาดน้อยกว่า 19 พิกเซลเนี่ยนะครับ มันไม่ผ่าน นะครับ ผ่านคือ 4.5 ต่อ 1 ถูกไหม นะครับ เราสามารถที่จะลองปรับ background ดู 4.5 4.5 ก็สีจะเป็นประมาณนี้ ก็จะเข้มขึ้นมานะครับ แต่ ทีนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วถ้า สีที่มันเข้มขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ถูก CI หลักของเราเราทำยังไงนะครับ เราอาจจะต้องมีการคุยกับในส่วนของ User ของเรานะครับ ว่าเอ้ยถ้าคุณอยากจะให้มันผ่าน Standard นะครับ จริงๆแล้วนะครับ คุณก็จะต้อง ทำการเพิ่มสีขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้สีมันเข้มขึ้นหน่อยแบบนี้ก็ได้ แต่ถามว่าถ้าในส่วนของสีเดิมเนี่ยนะครับ สีเดิมเนี่ยครับ ถ้าเราดูนะครับ ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกต้องนะครับ เราก็มาเช็ค ในพวกนี้ด้วย นะครับผมกด เช็คดูทีหนึ่ง อันนี้เป็นสีดำแล้วนะ โอเค ถ้าเป็นสีดำปรากฏว่ามันผ่านเลย นะครับ แต่สีดำเนี่ยผมรู้สึกว่า มันดูแล้วมันแบบจมเกินไป มันไม่เด่นขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวที่เป็นค่าสี นะครับ ผมกดเช็คทีหนึ่ง นะครับ ก็จะต้อง ทำการปรับค่าสี นะครับ ปรับค่าสีคือตัวนี้ นะครับ ยิ่งถ้าสมมติว่าเราไป ทำงาน อย่างภาครัฐนะครับเขาจะมีเขียน ในส่วนของ TOR มาแล้วนะครับ ว่าเอ้ยของคุณต้องผ่าน A11Y นะครับ เราก็ต้องทำการปรับค่าสีพวกนี้ด้วย นั่นเองนะครับผม โอเค มันก็จะแลกมาในเรื่องของ ความสวยงามประมาณแบบนี้ นะครับอ่ะผมลบตัวนี้ไป นะครับ มันก็จะไม่ได้ สีตามที่เราต้องการ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องแลกกันกับความถูกต้องนะครับ กับความสุขใจของเรา นะครับผม ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ถ้าผมทำแอปเองนะ ผมก็ใช้แบบนี้แหละ เพราะผมดูแล้วมันก็ โอเคนะครับ แต่อาจจะ เพิ่มสักนิดนึงนะครับ drop มันนิดนึงนะครับ ผมโอเค ประมาณแบบนี้นะครับ ไม่ให้มันดูสว่างมากจนเกินไปนะครับนี่คือในส่วนของ ตัวที่เป็นสีนะครับ ใช้ plugin A11Y ในการเช็ค นะครับ ส่วนตัวสีที่เป็น disable นะครับ disable เหมือนกันนะครับ เราก็ใช้สีเทานี่แหละ นะครับ ถูกไหม นะครับ จิ้มสีไป นะครับ แล้วก็ ใช้ A11Y แต่ว่าถ้า A11Y เช็ค นะครับ จะไม่ค่อยผ่านหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นสี disable สี disable เราไม่อยากจะให้มันเห็นชัดเจนถูกไหม ถ้าเราไปให้สี disable ชัดเจนไปไง นะครับ 4.5 ถูกไหม อย่างเงี้ยนะครับ มันเด่นเท่ากับสีที่แบบเราแบบว่าอยากให้ user กดเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ disable นะครับ ดังนั้น color contrast นะครับ บางทีมันก็อาจจะ เราก็ต้องพิจารณามันดีๆนะครับ ส่วนหนึ่งนะ ครับ เราฝึกไปเรื่อยๆนะครับ สีเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าอยากใช้ tool ช่วยก็ใช้ตัว A11Y แบบนี้ได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้ก็คือในเรื่องของสีนะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าสีจริงๆแล้วเวลาเราใช้ในการออกแบบเนี่ยมันไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายทุกจุดเราไม่จำเป็นต้องไปใช้ สี แบบประมาณแบบนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้สีเทา นะครับ สีดำเป็นหลักนะครับ ผมสี พวกที่มันเป็นสี cyan ก็ใช้พวก call to action ต่างๆ อาจจะมีการซ่อนกิมมิคบ้างในส่วนของ สีเทา background ด้านหลัง นะครับ หรือว่า สีพื้นที่มันเป็น สีของ cyan หลักแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีสี ที่มัน เป็น background ประมาณแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของสี นะครับก็คือพยายามฝึกออกแบบบ่อยๆดูกันเยอะๆนะครับแล้วเราจะได้ประสบการณ์เรื่องของตาเราเองว่าเฮ้ยอันนี้สีจมไม่จมสีพอหรือเปล่านะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้สีเยอะๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ Design System เป็นเรื่องที่หลายๆคนแบบกังวลกันมากนะครับผมเปิดตัว wireframe ขึ้นมานะครับในส่วนของ Design System ก็จะมีในเรื่องของตัวที่เป็น Style Guide นะครับ Style Guide ก็เป็นเรื่องของ Typography เรื่องของสีเรื่องของเงาเรื่องของ Space เรื่องของ Sizing เรื่องของ Grid รวมกับตัวที่เป็น Component ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Design System Design System ก็คือ ตัวที่ทำให้เราทำงานร่วมกัน กับดีไซเนอร์หลายๆคนหรือแม้เราทำคนเดียวก็ตาม นะครับเวลาที่เรามาทำใหม่นะครับมันจะได้มีความสอดคล้องกันกับงานดีไซน์ นะครับ ซึ่ง Design System นะครับ เราทำก่อน ก็ได้ ทำหลัง ก็ได้ ทำไประหว่างที่ออกแบบก็ได้ นะครับผมข้อดีข้อเสียมันเป็นแบบนี้นะครับการที่เราทำไปก่อน นะครับบางครั้งที่เราทำไปก่อนนะครับทำจนเสร็จนะครับ spacing นะครับหรือว่าตัวขนาดมันอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับว่าเวลาที่เราออกแบบไปแล้วก็ทำไป นะครับดังนั้นนะครับในส่วนตัวผมนะทางที่ดีที่สุดก็คือว่า ให้เราทำการออกแบบ ไปแล้วก็เก็บ Design System เก็บ Component ไปเรื่อยๆ นะครับ เราอาจจะออกแบบเสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บหน้าหนึ่งปุ๊บตัวนี้เป็น header เก็บเป็น header ตัวนี้เป็นสีเก็บค่าสีทำเฉดสี โอเคเราเจอปุ่มทำปุ่มเป็น component เก็บเอาไว้เพื่อที่จะใช้ต่อนะครับเพราะบางทีนะครับเราอย่างเช่นตัว wireframe ตัวนี้นะครับ ผมจะใช้สอนใน Workshop ตัว Become UI Designer นะครับ เราได้ทำการออกแบบมาก่อนแล้วนะครับ บางครั้งนะครับเรายังไม่ได้ใช้ทุกตัวมันอาจจะไม่มี dialog ในการใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้มี map หรือจะไม่ได้มีในส่วนของพวกเรตติ้งต่างๆนะครับผมแต่เราก็ทำจนเสร็จไปแล้วทำแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ นะครับแต่ถ้าสมมติเราทำไปเราจะรู้โอเคเราต้อง มีทำแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้ นะครับแต่ นะครับถ้าเราทำแล้ว นะครับคำนั้นทำแล้วนะครับจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะ จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะแต่จะเพิ่มเติมเข้าไป นะครับจะเพิ่มเติมเข้าไป นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับในส่วนของ Design System ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ มันทำได้หลายท่า ผมอยากจะบอกว่ามันถ้าพอเราเก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะสามารถพลิกแพลงแล้วก็เขาเรียกว่า apply มันได้ นะครับว่าเฮ้ยเราจะไปท่าไหนดี นะครับบางท่าอาจจะเหมาะกับบางงานบางท่าอาจจะไม่เหมาะกับบางงานถ้าสมมติว่า ผมบอกว่าเฮ้ย ผมถนัดในส่วนของ ตัวที่ ทำไป แล้วก็เพิ่มตัว Design System ไป มันอาจจะไม่เหมาะกับโครงการใหญ่ๆที่แบบว่า มันต้องกำหนด แล้วก็กระจายตัว Design System ให้ดีไซเนอร์แต่ละคนไปการทำงานก็ได้ นะครับ ดังนั้นนะครับขึ้นอยู่กับบริบทของงานของเรานั่นเอง นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับ Workshop นะครับ Become a UI Designer นะครับ สำหรับคนที่ย้ายสายงานนะครับ หรือว่าคนที่เป็น UX UI อยู่แล้วนะครับ ยังไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็สามารถเรียนเพิ่มเติมได้นะครับ ผมบอกเลยว่ารอบนี้นะครับ เนื้อหาค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็PO ได้ BA มาเรียนได้นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของตัวคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ 3 คอร์สนะครับ ผมเก่งครบสูตรนะครับ 4,290 บาทเท่านั้นนะครับ ผมเรียนคุ้มเลย นะครับ ผมเลยจะเพิ่มในส่วนของโทเค็นเข้าไปให้ด้วย นะครับ ในFigma Course Advanced นะครับ โอเค ฝากช่อง Uncle Ake ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผม สวัสดีครับ